สวัสดีครับพบกับผมนะครับผมนะจากร้านNumusic นะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะผมมี สินค้ามาแนะนำนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีแบบว่ากีตาร์เก่าๆนะครับผมนะกีตาร์คลาสสิกเก่าๆที่ลูกบิดมันเริ่มเสื่อมสภาพเริ่มเสียแล้วนะครับผมนะทางร้านเราก็จะมีตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าลูกบิดกีตาร์คลาสสิกนะครับผมนะนี่ นะดูสิเป็นสีทองนะครับนะเป็นสีทองนะอย่างดีเลย นี่สีทอง open gear นะครับผมนะลูกบิดกีตาร์คลาสสิกนะครับผมนะหมุนด้านข้างนะครับนี่ ตรงหัวก็เป็นมุกอย่างดีเลยนะครับผมนะสวยนะครับนี่ นะเป็นสีมุกเลยนี่เป็นสีทองนะ มีน็อตให้ครับมีอุปกรณ์มีน็อตให้นะก็คือใส่ของเดิมได้เลยนะถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับนี่ ก็จะตัวนี้นะครับผมนะอยู่ที่ราคา 450 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจก็สามารถ ติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกก็สามารถเดินทางมาซื้อกันได้ที่ร้านได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ